ใครที่มาเที่ยวหัวหินนะคะ จะต้องไม่พลาดค่ะกับ Huahintique ค่ะ ถนนคนเดินเปิดใหม่แห่งล่าสุดในหัวหินนะคะ ตั้งอยู่ที่ริมถนนหัวนาหัวหิน ซอยหัวหิน 112 ค่ะ จากปากซอยนะคะ เข้ามาเรื่อยๆ ประมาณ 5 กิโลเมตรก็ถึงแล้วล่ะค่ะ สิ่งที่จะเห็นเด่นเลยก็คืออันนี้ล่ะค่ะ รถคอนวอยคันใหญ่สีเหลือง จอดโดดเด่นเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่ค่ะ ถัดไปนะคะ ด้านข้างๆกันค่ะ จะเป็นขบวนรถโบราณหลากหลายรุ่นเลยค่ะ จอดเรียงรายให้เดินชมอย่างใกล้ชิด ข้างๆรถโบราณนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ให้พ่อค้าแม่ค้าได้มาขายของไอเดียต่างๆ เลยล่ะค่ะ ส่วนคุณบ๊อบบี้ค่ะ คนนี้ค่ะ คุณบ๊อบบี้ผู้เชี่ยวชาญรถโบราณนะคะ บอกกับเราว่ารถเหล่านี้ค่ะ เป็นรถที่นำมาจากหลากหลายแหล่งทั่วประเทศนะคะ เพื่อที่อยากจะให้คนที่ชื่นชอบรถโบราณได้มาถ่ายรูป แล้วก็ได้มาสัมผัสรถแบบแตกต่างอย่างใกล้ชิด และอันนี้ค่ะอีกหนึ่งจุดถ่ายรูปค่ะ เป็นเตียงผ้าใบชายหาดขนาดยักษ์
น่ารักดี ชายหาด
ให้ถ่ายรูปได้แบบแปลกตาไม่เหมือนใครไม่มีที่ไหนจริงๆค่ะ
คือกลิ้งลงไปนี่ปีนขึ้นมาไม่ได้
ถูกค่ะเด็กๆชอบเลยค่ะถัดมานะคะจะเป็นโซนที่จะได้ไปชมกับริมสระน้ำมรกตขนาดใหญ่
เด็ก
โดยบรรยากาศในตลาดนะคะ เขาจะออกแบบในสไตล์ antique ค่ะ ร่วมสมัยระหว่างตะวันออกกับตะวันตก เมื่อเดินเข้าไปนะคะ จะพบกับมุมถ่ายรูปที่น่าสนใจคือตรงนี้ล่ะค่ะ สะพานจักรยานที่เขานำโครงรถจักรยานมาออกแบบทำเป็นราวสะพานได้อย่างสวยงาม เดินต่อไปอีกนิดจะเจออันนี้เลยหนังกลางแปลงขนาดเล็ก ๆ ที่เขานำมาให้คนที่มาเที่ยว
เฮ้ยน่ารัก
ได้หยุดถ่ายรูปแล้วก็นั่งพักผ่อนกันนะคะ หรือว่าเดินผ่านไปอีกหน่อยนึงก็จะเจอถ่านไฟฉายตรากบก้อนใหญ่
โอ
ซึ่งเขานำมาให้คนได้ถ่ายรูปกันแบบเก๋ๆ
้
ระหว่างทางเดินก็จะได้พบร้านค้าร้านอาหารมากมายนะคะ
คิดถึง
ไม่ว่าจะเป็นร้านตกแต่งบ้าน ร้านอาหาร เครื่องดื่ม งานฝีมือที่ตกแต่งร้านในแบบย้อนยุคด้วยนะคะ
เออ
อย่างเช่นร้านกิจเจริญพาณิชย์ค่ะ เป็นร้านขายชากาแฟโบราณร้านนี้ล่ะค่ะ
น่ารัก
ที่เขาได้นำเอาข้าวของเครื่องใช้ในสมัยอดีตเนี่ยมาตกแต่งร้านให้ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ของที่นี่ที่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไปพลาดไม่ได้เลย
อุ้ยเหมือนที่บ้านเลย
คือการแสดงโชว์นางเงือกค่ะ
อุ้ยสวยจัง
กลางแจ้งประกอบแสงสีเสียง โดยเป็นเรื่องราวระหว่างเรื่องราวความรักระหว่างเจ้าชายกับเหล่านางเงือกนะคะ มีการแสดงโชว์กระโดดน้ำระบำโชว์กลางน้ำและยังมีการแสดงโชว์ชุด black light ของบรรดาสัตว์น้ำด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีการโชว์ม่านน้ำประกอบแสงสีเสียงความยาวกว่า 30 นาที ให้ผู้ที่ได้มาเดินชมเนี่ยชมกันแบบฟรีๆเลยนะคะ
แล้วมันเก๋ตรงนี้เนาะโน้แล้วมีไฟด้วย
ใช่ค่ะถ้าคุณผู้ชมสนใจนะ อยากจะไป
อุ้ยแต่ ก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่
แวะช็อปชิมแชะนะคะ สามารถไปได้เลยค่ะ ที่ถนนคนเดินแบบชิคๆค่ะ เชิญกันได้ที่หัวหินทีคนะคะ เปิดทุกวันเลยตั้งแต่ 4 โมงเย็นไปจนถึงเที่ยงคืนค่ะ โทรไปสอบถามเส้นทางก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ 0325102222 เรียกได้ว่าเป็นอีกแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยถ้าไปหัวหิน
ค่ะ
วันนี้นะคะฝนก็มีแขกรับเชิญค่ะท่านแรกนะคะ คุณสุริยันโสริน ผู้ช่วยผอ.ททท.สำนักงานประจวบคีรีขันธ์ค่ะ อีกท่านหนึ่งค่ะ คุณคณิษฐาคงแก้ว ผู้จัดการฝ่ายสร้างสรรค์หัวหินทีคสวัสดีค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น่าไปมาก
ผม
ใช่ค่ะ
ใช่
นี่ดิฉันชอบถ่านไฟฉายตากบมาก
เยอะ
เขาเขียนว่าถ่านไฟเก่า
ค่ะ ถ่านไฟเก่าค่ะ
อุ้ยแต่ ถ่านไฟเก่าจำเพลงได้ไหมต้นตระกูลผมแต่บางบัน
เกิดไม่ทันค่ะเกิดมาก็เป็นถ่านอัลคาไลน์
คิดว่าจะมีคนร้องกับดิฉันได้ด้วย
ค่ะ
บางคนอาจจะยังไม่ทันอย่างฝนนะเห็นตากบเมื่อกี้ไม่ทันทีนี้อยาก
อ่าค่ะ
ไม่ทัน
ทราบว่าแนวความคิดที่ได้ริเริ่มเกิดมาเป็น
ค่ะ
Huahintique อะคะเริ่มมาจากอะไรอะคะ
ค่ะ ค่ะก็สำหรับในส่วนของหัวหินทีคถนนคนเดินนะคะเรามีแนวความคิดที่ว่าตอนนี้ค่ะตลาดยามค่ำคืนของหัวหินเราอ่ะยังน้อยอยู่นะคะก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะทำรูปแบบไหนดีที่จะเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ได้เข้ามาท่องเที่ยวในยามค่ำคืนของหัวหินได้เยอะขึ้นนะคะก็เลยเกิดเป็นรูปแบบของถนนคนเดินค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สีสันใหม่นะคะเราใช้แนวความคิดที่ผสมผสานนะคะระหว่างตะวันออกแล้วก็ตะวันตกเข้ามาใช้นะคะซึ่งเรียกได้ว่าในส่วนของหัวหินทีคถนนคนเดินนะคะถ้านักท่องเที่ยวได้เข้าไปเนี่ยจะได้สัมผัสกับบรรยากาศนะคะที่โอบล้อมด้วยขุนเขาท่ามกลางสระน้ำมรกตนะคะบนเนื้อที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
45 ไร่บรรยากาศเนี่ยสบายมากยิ่งช่วงปลายปีอย่างนี้เนี่ย
อากาศเย็น
นักท่องเที่ยวท่านใดนะคะที่เดินทางเข้าไปก็จะได้ สัมผัสกับบรรยากาศที่สบายโรแมน
อันนี้คือ
คือเราชอบ
ติกค่ะ
พิกัดมันอยู่ตรงไหนของหัวหิน
พิกัดจะอยู่ที่ซอยหัวหิน 112 นะคะ หรือ
อ๋อ
เข้าซอยไป
ว่าถ้าจะสังเกตง่ายๆค่ะ จากอุทยานราชภักดิ์นะคะ ขับตรงมาสักประมาณ 9 กิโลค่ะ
ค่ะ
สังเกตทางด้านซ้ายมือเมื่อเห็นซอยหัวหิน 112 นะคะ ก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปได้เลยประมาณ
เข้าไปลึกไหมคะ
5 กิโลค่ะ
5 กิโล
ค่ะจะเห็น
อ๋อ
เท่านั้น
สังเกตเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ
คือปกติคำว่าถนนคนเดินเราจะเห็นว่าปิดถนนแล้วทางก็ค่อนข้าง่แคบบางทีก็เดินเบียดกันแต่ที่นี่คือกว้างจริงๆ
ใช
กว้างมากใช่ค่ะ
45 ไร่ เราแบ่งเป็นโซนๆไหมคะ
แบ่งเป็นโซนค่ะที่นี่เนี่ยจะมีความหลากหลายนะคะก็คือเราจะมีทั้งในโซนของแหล่งช้อปปิ้งนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ในโซนของการอาหารการกินทั้ง
ค่ะ
ค่ะ
ในโซนของ food court นะคะแล้วก็ร้านอาหารชื่อดังมากมายนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยังเป็นโซนชิลๆนะคะอีกทั้งจะมีในส่วนของโซนที่ให้ถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ค่ะ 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 โอ้ยอย่างเช่น
ค่ะ
ค่ะ
ร้านที่นำมาวันนี้มี
ค่ะ
โซนของกินเป็นโซนที่พวกเราชื่นชอบมากอย่างข้าง
ร้าน ค่ะ
ค่ะ
หน้านี้ตรงนี้เลยค่ะทำไมโอ้โหอู้ฟูมาก
ค่ะ ฟูฟูค่ะ
ฝนจองอันนี้ได้ไหม
ร้านนี้นะคะชื่อว่าเพชรเบเกอรี่ค่ะ
เพชรเบเกอ
ค่ะ
เป็นชื่อดังของที่หัวหินด้วยนะคะซึ่งเปิดหลายที่
รี่ ค่ะ
สมาพร
มากเลยนะคะจุดเด่นของ
มื อมาจากไหนคะ
ค่ะ
ผีขนมปัง
ผีขนมปังมาอีกแล้วค่ะ
ค่ะ
จุดเด่นของเขา
ขนมปัง
ค่ะจุดเด่นของเขาคือจะเป็นขนมปังอบกรอบนมสดนะคะ
คือ อ๋อ
ค่ะ
ด้านนี้เลยค่
อันนี้
นี่คือเรามองเห็นเลยว่าแบบดู
ะ ค่ะ อร่อยมากๆเลยใช่ค่ะ
ชุ่มมากเลย นะคะแล้วนี่ดูขนมปังแบบนี้ที่ไส้หลาก
น่าทาน
ค่ะ
หลายแล้ว
ไส้หลากหลายมากค่ะเขาจะมีไส้
โอ้ฟู
เขาบอก
ขนมปังสังขยาด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกประการหนึ่งที่โดดเด่นเลยก็คือเนื้อขนมปังค่อนข้างที่จะเนื้อสัมผัสนุ่มมากๆค่ะ
หู นุ่มมากพี่ปอนี่คือแค่
เป็นไงคะ
ค่ะ
ฉีกนะแต่
พี่ปุ๊ก
กินแล้วเหรอ
ว่าหนุยังแค่จับไงสัมผัสแล้วนุ่มเดี๋ยวกำลังจะ
ค่ะ
รู้เลยว่าผีขนมปังอยู่ตรงนี้
เอาเข้าปากให้ดู
ค่ะ
นุ่มจริงๆแล้วน่าทานมากๆนอก
หันไปเจอ นี่เป็นโซนขนมปัง
อร่อยอ่ะ
แล้วมีร้าน
ต่อไป
ถัดไปนะคะจะเป็นหมวกค่ะ
เป็นอะไรคะ ตายแล้ว
เชิญท่านนี้นะคะ
ค่ะ
ที่จะมาพร้อมเขาอยากจะใส่
ที่น้องน้ำฝนบอกว่าอยากจะลองใส่ใช่ค่ะ
อ๋อพี่ปุ๊กใช่อยากใส
ใครอยากลองมาเลยเชียว
่
ค่ะจะเป็นหมวกป่านสอนนารายณ์นะคะที่นี่
สวยนะ
ค่ะ
เขาจะดีไซน์รูปแบบไม่เหมือนใครนะคะจะ
ค่ะ
เอ้ยน่ารัก
ดีไซน์เก๋ๆนะคะทั้งกระเป๋าแล้วก็หมวกเนี่ยจะพิเศษมากๆเลยนะคะ
ใหญ่อ่ะ
ทำจากอะไรนะคะ
ค่ะเป็นตัวป่านสอน
ป่านสอนนารายณ์
ป่านสอนนารายณ์
นารายณ์ ใช่ค่ะ
ปริศนา
โอ้ย
อักษรไขว้
ค่ะ
พี่ป้อมากับงานฮาโลวีนมากเลย
ค่ะ
สวย
ค่ะ
ฮะ ฉันบอกว่าปริศนา
มีให้เลือกหลากหลาย
มีให้เลือกหลากหลายค่ะ
เป็นของฮาโลวีน
ค่ะ
สวยค่ะ
ค่ะ
มีเยอะมากมายหลากหลายแบบหลากหลายสีสันให้คุณผู้ชมเลือก
ปานสอนอะไรขึ้นชื่ออยู่แล้วที่นั่นนะคะ
ค่ะของที่จังหวัดประจวบด้วยนะคะ
อยากลองสีเหลืองหน่อยนะคะพี่ปอขา
สีเหลือง
สบาพรอยากลองเออ
แขวนมันอยู่แขวนอยู่สูง
แขวน
เขาแขวนอยู่อะ
มาก
สูงมาก
ค่ะอย่าเล่นของสูงนะคะดูลำบาก
ไม่ได้เลยเหรอคะ
ค่ะ
แล้วนอกจากของขายแล้วยังเห็นว่ามีเหมือนเกมด้วยใช่ไหมคะ
อ่ะแล้วข้างหน้าล่ะคะเห็นเบอร์เกอร์
ค่ะก็จะมีเป็นปืนค่ะปืนไม้นะคะสำหรับ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นงานฝีมือล้วนๆเลยค่ะเรียกได้ว่าน้องๆหนูๆนะคะที่เข้าไปเที่ยวเนี่ย
ค่ะ
ก็จะชอบกันมากๆเลยสำหรับตัวปืนไม้ค่ะ
พี่ปอลองไหมคะพี่ปอลองไหมคะ
รบกวนพยุงพี่ปอหน่อยครับปีก
ลองดีค่ะ
พี่ปอลองเป็นลูกสาวกำนัน
หมวกปิดหน้า
หายใจไม่ออกเพราะปีก
ยิง
ค่ะ
หมวกค่ะอุ้ยแต่เก๋มากใช้ไม้ทำเป็นปืนของเล่น
ใช้ไม้ทำค่ะ
เขา
นะคะ
ใช่ค่ะ
บอกว่าลองยิงได้ใช่ไหมคะลองดู
ค่ะ
ลองได้
ได้ไหมคะ
เรายิงไปทางนู้นก็ได้
ค่ะ
ได้
ค่ะฝน
ยาก
ไหนขอผลลองหน่อยนะคะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ค่ะ จริงๆต้องใส่ยางด้วยค่ะ
มีเป้า
อ้าว
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อมันเป็น
ค่ะ
มันมียาง
ยา งมัน
ค่ะ
โอเค
มีเป้าอย่ายิงใส่กัน ไม่ออกอะค่ะ
อ๋อออกแล้วค่ะพี่ปออ่ะ
โอเค
อุ้ยน่า
นั่น
โอ้โห
สนุกอะ
เห็นไหม ฝีมือ
เป่าด้วยเป่าเป่า
โดนด้วย
ค่ะ
ปืนเป่าปืนเป่าทำไม
ถ้าเป็นระดับสายตายาวดิฉันจะได้ไง
ค่ะ
เนี่ย
ฝนสายตาระยะนี้ไม่ได้
สายตายาวดิฉัน
ค่ะ
คือที่เห็นข้างหน้านี้น่า
จะได้
อ่า
สนใจจริงๆคือแฮมเบอร์เกอร์ใช่ไหมคะ
ค่ะด้านหน้านะคะเรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่ในโซนของอาหารเลยค่ะคุณน้ำฝนเราจะมีเบอร์เกอร์นะคะที่เป็นแต่ละไซส์นะคะไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่นะคะเรียกได้ว่าถ้ามากันเป็นครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะเลือกสรรในตัวของแฮมเบอร์เกอร์หรือถ้าใครอยากจะน่ารักน่ารักกรุบกริบนะคะก็จะเลือกเป็นไซส์มินิได้ค่ะ
ค่ะ ตั้งแต่เล็กขนาดนี้ ค่ะ ค่ะ อ๋อเดี๋ยวฝนชิมให้ไซส์มินิ
ได้เลยค่ะ
โอ้โหแต่มันก็ไม่มินิเท่าไหร่ถ้าเต็มถ้าเข้าปากนี่หมดเลยนะเนี่ย
ค่ะ
ผีแฮมเบอร์เกอร์ใหม่แล้วค่ะช่วงนี้อาละวาดหนักมาก
พี่ปอค่ะผมขอลองชิมแฮมเบอร์เกอร์แป๊บหนึ่งได้ไหมคะ
เชิญค่ะเพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่ไซส์พี่อยู่แล้วค่ะ
เดี๋ยวชิม
ค่ะ
ไซส์พี่มันอันนู้นค่ะ
ชิมชิม
ค่ะ
นี่นะคะก็มีคือทำร้อนๆที่นั่นสำหรับ
ร้อนๆเลยค่ะ
เราเดินเล่นหิวๆง่ายๆเนี่ยอยากช้อปปิ้งต่อแล้วก็ทานแฮมเบอร์เกอร์ไป
ง่ายๆค่ะ ค่ะ
ไซส์นางเอกน่ารัก
เนาะ
สีดำ
ค่ะ
อร่อยด้วยค่ะ
ก็ทานได้นะคะ
สีดำก็ทานได
อืม
ค่ะ
้โอ้นะคะไอ้สีดำนี่คือทำ
สีสัน
เป็น charcoal ป่ะคะ
จากอะไรน่าจะ charcoal ไหมคะ
ใช่ค่ะค่ะ
ลักษณะแบบนั้น
อร่อย
ค่ะ
นะคะ
ค่ะเดี๋ยวเอากลับไปทานอีก
นอกจากนี้แล้วยังมี
มี
ฝั่งนี้แฮมเบอร์เกอ
ค่ะ
ค่ะ
ร์ ฝั่งนู้นก็เป็นแบบ
จะเป็นอาหารเหมือนกันค่ะ
ของทานเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ค่ะอันนี้จะเป็นตัวมากะลองนะคะที่
อันนี้มากระลอง
น่ารัก
จะดีไซน์เป็นมินิค่ะอันนี้ก็จะได้รับความนิยมเหมือนกันค่ะน้องน้ำฝนเพราะว่าเด็กๆเวลาเข้าไปที่ร้านเนี่ยจะเลือกซื้อเพราะว่าร้านนี้นะคะเขาทำรสชาติเนี่ยที่อร่อยมากๆแล้วก็
จิ๋ว อืม
จะมีสีสันนะคะที่น่ารักค่ะแล้วก็จัดร้านได้เก๋มากๆเลยค่ะ
น่ารัก เป็นยังไงคะต้องชิมเนาะ
อืม
ค่ะ
ดีดีนะชีวิต
หอมจังเลย
นะคะ
พัชริน
ค่ะ
อืม
ปลื้มไปทุกอย่างเลยนะพัชรินโดยเฉพาะของกิน
มากระลอง เข้าใจแล้วว่าทำไมเด็กชอบการจัดวางของเขาน่ารัก
ค่ะ ค่ะ
กล่องอะไรก็น่ารักด้วย
เป็นสีวางอย่างนี้เด็กเข้าไปก็เลือกนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะ
ค่ะ
พี่ปอเคี้ยวอะไรอยู่อะคะพี่ปอ
นอกจากนั้นแล้วสำหรับ
มีโซน
เคี้ยวอะไรคะ
นอกจากโซนนอกจากของรับประทานแล้วยังมี
เคี้ยวอะไรเคี้ยวอะไร
มีงานฝีมือนะคะเยอะแยะมากมายเลยค่ะวันนี้ที่เรา
ค่ะ
handmade
นำมานะคะจะเป็นตัวนาฬิกาค่ะเป็นนาฬิกาที่ทางร้านนะคะเขาได้
อุ้ยสวยอ่ะอันเนี้ย น่ารัก
ทำมือขึ้นมานะคะแล้วก็จะมีหน้าปัดเนี่ยที่เป็นเลขไทยก็เหมือนกับเข้ากับคอนเซ็ปต์ตลาดนะคะที่เป็นเราเป็นแนวของ
ค่ะ อืม
ย้อนยุคนะคะ
ค่ะ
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 ก็จะมีหลาก
เดี๋ยวอยากฟัง
อันนี้
หลาย
สุภาพบุรุษที่มาด้วยกันบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
นะคะดูแลด้านอะไรบ้างคะเนี่ย
ครับ ของทท.นี่ก็คือเรื่องการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดประจวบนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือประจวบเนี่ยไม่ได้มีแค่หัวหินที่เดียวนะครับก็มีทั้ง8อำเภอนะฮะเรามีขออนุญาตไล่ครบทุกอำเภอได้ไหมฮะ
ค่ะ อืม ได้เลยค่ะ
ก็มีอำเภอหัวหินนะฮะอำเภอแรกนะฮะอำเภอปรานบุรีนะครับอำเภอ300ยอดนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
อำเภอกุยบุรี
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะอำเภอเมืองอำเภอทับสแกและอำเภอบางสะพานแล้วก็อำเภอบางสะพานน้อย
ที่พูดมาทั้งหมดคือมีสถานที่ท่องเที่ยวหมดเลย
ฮะ มีทุกที่นะฮะของเราเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพในการท่องเที่ยวสูงมากนะครับ
ทุกที่เลย ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันที่เราดูแลเนี่ย
ค่ะ
เราดูตั้งแต่อำเภอแรกจนถึงอำเภอสุดท้ายฮะ
อืม
เวลาคนพูดถึงประจวบเนี่ย
ค่ะ
ใจมันไปถึงแล้วนะครับ
ถูกค่ะก็จะนึกถึงทะเล
ไปหัวหิน
ใช่ฮะจากกรุงเทพเนี่ยคือซ้ายเป็นทะเลนะฮะขวามือเป็นภูเขา
ค่ะ ใช
ค่ะ
นั่นนะฮะ
่
ทางท่านพิธีกรคงจะเคยไปหลายหลายครั้งแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
บ่อยมากเลยล่ะค่ะ
นะครับ วันนี้ที่มาบอกนี่คืออยากจะบอกว่าณฤดูกาลเนี่ย
ค่ะ
อยากให้ทุกคนไปเที่ยวทางทะเลประจวบนะฮะลมเหนือมานะฮะลมเหนือ
อืม
อากาศเขาเป็นยังไงคะถ้าเกิด
ตอนนี้อากาศดีมากฮะลมเหนือมาทำให้น้ำทะเลมันใสและสะอาดตอนนี้
ค่ะ อ๋อ
สุดจังหวัดเรานี่คืออำเภอบางสะพานน้อยมีเกาะทะลุอยู่
ค่ะ อ่าใช่
นะฮะตอนนี้ เมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วนะฮะมีเต่าเริ่มมาวางไข่แล้วเต่ากระนะฮะนักท่องเที่ยวก็สามารถที่จะไปปล่อยเต่ากระได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้ามีโอกาสเรียนเชิญ
อ๋อ
ทุกท่านนะฮะ
อยากไปปล่อย
ค่ะ
ทางบ้านด้วยเรียนเชิญครับ
เต่ามากค่ะ ค่ะ
มีปล่อยอยู่เรื่อยๆนะครับอากาศ
ค่ะ
ค่ะ
ดีมากช่วงนี้ทั้งหัวหินแล้วก็ทุกอำเภอ
ค่ะ
นะครับผม
อ๋อแสดงว่าทางทททก็มามีส่วนอย่างตลาดแห่งใหม่อันนี้ก็มีส่วนช่วยประชาสัมพันธ์เยอะด้วยเหมือน
นะ ฮะ ครับผมเรายินดีฮะเนื่องจากว่าทางประจวบเองโดยเฉพาะหัวหินเนี่ยเรามีนักท่องเที่ยว
ค่ะ ค่ะ
revisit นะฮะในภาพรวมของปีที่แล้วเรามีนักท่องเที่ยวทั้งจังหวัดเนี่ย4.6 ล้านนะฮะ
อ่า ค่ะ
มาหัวหินแล้วเนี่ย3 ล้าน มาแล้วมาอีกมาแล้วมาอีกนะฮะเราก็ต้องการ
คือรถติดอะค่ะ
ที่ใหม่ เราต้องการที่ใหม่ที่นำเสนอให้นักท่องเที่ยวได้ไปชมบ้างนะ
เทศกาลเรา ค่ะ อ่
ค่ะ
อย่างหัวหินทีคเองเนี่ย
า
ค่ะ
ค่ะ
จุดเด่นของเขาคือเขาเป็นเวลากลางคืนนะฮะ
อืม
คนมาหัวหินพอไปถึงปั๊บกลางวันพักแล้วนะมี
ใช่
ค่ะ
ที่เที่ยวเยอะปัจจุบันก็มีที่เปิดใหม่
อุทยานราชภัฏ
ค่ะ
สถานราชภักดิ์นะเขาตั้งจากราชภัฏประมาณ10
ค่ะ
กิโล
ค่ะ
ค่ะ
นอกจากนั้นมีวัดนาวานะที่เปิดใหม่
อ่า
ค่ะ
มีสตูดิโอใต้น้ำที่เปิดใหม่นะครับ
ค่ะโอ้เยอะเลย
มีวัดห้วยมงคลมีเพิงวานบ้านศิลปินมีซิเคด้า
ค่ะ โอ้
มีวิกหัวหิน
ค่ะ
มีร้านอาหารเยอะแยะที่โรงแรมเยอะแยะสารพัดตอนนี้เราพร้อมรองรับซีซั่นนี้เราเปิดอ้าเต็มที่นะฮะเปิด
ค่ะ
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 ตัวเต็มที่นะครับผม
อื
ต้อนรับนักท่องเที่ยวได้อย่างเต็ม
ม
ใช่
ที่เลย
นะคะ
ครับผม
เรียกได้ว่าไปที่นี่เนี่ยก็ไปเหมือนไปเที่ยวตอนช่วงตอนเย็นๆ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนกลางคืน
เปิดถึง
ค่ะ
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
กี่โมงอะคะตลาด
เปิดเวลา4 โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนค่ะเที่ยงคืนค่ะ
เที่ยงคืนเลยโอ้โหเดินกันแบบว่าจนเย็นสบาย
ดี
ใช่
ไป
ค่ะ
สบายเลยค่ะ
กันคืน ช้อปปิ้งกันจนหมดตัวเลยที
อัน
ค่ะ
เดียวนะคะ
นี้เป็นร้านขนมปังเหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็มีร้าน
อันนี้
ค่ะ
อาหารต่างๆ
ของรับประทาน
ค่ะ
เยอะแยะเลย
ทานง่ายๆเอาเขาบอกว่ามี
ค่ะ
ค่ะ
ร้านอะไรนะร้านรูป
ค่ะ
แล้วก็หมวกอะไรทางด้านนู้นอีกโคมไฟใช่
ค่ะ
อันนู้น
ไหม
ค่ะ
จะเป็นเหมือนตะเกียง
คะ
ร้านรูปนะคะจะเป็นสังกะสีค่ะอันนี้ก็เป็นงาน
เหรอ ค่ะ
อ๋อ
ฝีมือเหมือนกันค่ะ
สำหรับคนอยากแต่งบ้านนะของ
ค่ะ
วินเทจ
แต่งบ้านแต่งร้านวินเทจ
เป็นวินเทจค่ะใช่ค่ะ
ใครชอบงานวินเทจต้องมานะคะ
ค่ะ
ก็จะมีเป็น
ค่ะ
ค่ะ
แบบรูปเก๋ๆ
ค่ะ
นะคะ สวยมากเลย
เพราะว่าเจ้าของร้านนะคะได้ฝากไว้นะคะบอกว่าอันนี้เนี่ยต้องใช้ความชำนาญมากๆเลยเพราะว่าเวลาลอกภาพหรือว่าลอกสีเขาจะไม่ใช้เครื่องจักรเลยค่ะจะใช้งานฝีมือล้วนๆเพราะฉะนั้นเนื้อสัมผัสของตัวภาพอะค่ะก็จะได้ความเก่านะคะก็จะได้ความเป็นสนิมนิดๆค่ะเป็นวินเทจค่ะ
ค่ะ อ๋อ นี่
ใครชอบอะไรแบบนี้เนาะ
ดาวเอารูปของดาวไปทำสินั่นรูปดาวเหรอ
ค่ะ
จ้ะ
อดีตชาติ
ทำเป็นวินเทจ
แต่
ค่ะ
ต้องไปดู
ที่ชอบคือมุมถ่ายรูปที่นี่เยอะ
สวย
ค่ะ
มากแล้วก็
ใช่เยอะจริงๆ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
มีหนังกลางแปลงด้วยใช่ไหมคะหนังกลางแปลง
ค่ะ มีหนังกลางสะพานค่ะ
หนังกลางสะพาน
ค่ะปกติที่อื่นๆนี่จะมีหนังกลางแปลงใช่ไหมคะแต่ที่นี่เนี่ยเรามีหนังกลางสะพานนะคะเรียกได้ว่าพอเข้าไปเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดเลยนะคะอยู่ตรงทางหน้า
ค่ะ ดีมาก
ที่ชอบคือการแสดง
ทางเข้าเลย ค่ะ
การแสดงคือปกติเขาจะโชว์ริมฝั่ง
อืม
หรือว่าเป็นเวทีกลางน้ำแต่ของเราคือลงไปในน้ำเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ ลงไปเลยค่ะว่ายแหวกว่ายกันได้
นาง
นาง
ให้นาง
เงือก
เงือก
เงือกใช่ค่ะ
เด็กๆน่าจะชอบมาก
ค่ะ การแสดง
ดิฉันว่านอกจากเด็กแล้วเนี่ยคุณพ่อของเด็กก็ชอบค่ะ ชอบดูสัตว์น้ำแหวกว่ายอยู่ในน้ำ
ค่ะ ค่ะ
คุณพ่อชอบนางเงือก
ชอบนางเงือกมาก
ค่ะ
และอยู่กับผีเสื้อสมุทรแต่จริงๆแล้วอยู่กับผีเสื้อสมุทร
เมื่อกี้เห็น
คือไปโชว์ได้ฟรี
ค่ะ
ดูฟรี
ฟรีค่ะชมฟรีค่ะ
มีกี่รอบยังไงบ้าง
วันจันทร์ถึงพฤหัสนะคะเราจะทำการแสดง2รอบศุกร์เสาร์อาทิตย์นักขัตฤกษ์3รอบด้วยกันค่ะ
ค่ะ
อื
ค่ะ
ดีเนาะดี
ม
ค่ะ
เนาะ
คือครบอ่ะนะคะไอเราก็เดินช้อปปิ้งไปพาลูกไปดูหนังกลางสะพาน
ค่ะ ค่ะ
คุณพ่อก็ไปดูนางเงือก
นะคุณพ่อก็ไปดูนางเงือก
หรือว่าถ้าเกิดว่าพี่ปอชอบตะเกียงอะไรแบบนี้ก็มี
ค่ะ อันนี้ไฟฉายหรือ
ชอบตะเกียง
มีเช่น
แบบ
เปล่าคะ
เดียวกันค่ะ
ย้อนยุคนิดนึง
จริงๆแล้วตะเกียงตัวนี้ค่ะจะเป็นสัญลักษณ์ของที่หัวหินที่ถนนคนเดิน
อ๋
อ๋อเป็นสัญลักษณ์
ด้วยนะคะเป็น
อ
เลย
สัญลักษณ์คือถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะที่เดินทางไปเนี่ยจะต้องไปถ่ายที่จุดตะเกียงของเรานะคะ เป็นไฮไลท์เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ
อันนี้ยังใช้ได้ไหมคะ
เห็นไหมบอกแล้วเขามีจุดให้ถ่ายภาพ
ใช้ได้ค่ะ
น่ารัก
แบบเยอะอย่างไอ้ฐานไฟฉายอย่างรถข้างหน้านี่ก็สวยแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะรถโบราณ
ไม่เป็นไร
นี่นะคะรถ
คลาสสิก
มีกล้องแล้วเดี๋ยวไปถ่าย
โบราณ
ค่ะ
นะจริงเหรอ
แต่ยังใช้ไม่เป็น
ไม่เคยใช้เลยเอาละค่ะใครอยากจะไปนะคะเป็น
ค่ะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นที่เที่ยวแห่งใหม่นอกจากคุณจะไปเที่ยวชายหาดสวยๆเที่ยวภูเขาแล้วนี่นะคะหรือว่าอุทยานราชภักดิ์ซึ่งเป็นที่เที่ยวแห่งใหม่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ที่ตลาดนัด
หินถนนคนเดิน
หัวหิน
Huahintique
ค่ะ
ค่ะ Huahintique
Huahintique ถนนคนเดินก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับการไปท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดนี้นะ
ถนนคนเดินค่ะ ค่ะ
ใช่แล้ว
คะ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆ
ค่ะ
ขอบคุณ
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 นะคะ
มากค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปที่ไรก็ไม่เบื่อนะหัวหิน
นะ
ขนมก็อยู่เยอะอยู่นะ
มีที่เที่ยวไหม
ค่ะ
เดี๋ยวก็
<laughs> ขนมอันนี้ไม่เอา
ถ้า
ค่ะ
กลับแล้วใช่ไหม
ไปทะเลแล้วมัวแต่เดินตลาดนะคะลืมทาน
ไม่ค่ะแล้วให้
ค่ะ
อาหารทะเลก็มาทางนี้แล้วกัน
ค่ะ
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 กลับมาประตูผีเดี๋ยวช่วงหน้านะคะจะพาคุณผู้ชมมาทานซีฟู้ดกันค่ะที่นี่ก็สดอร่อยแน่นอนค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ
ผีทะเลแน่เลยอ่ะ
ไปหัวหินกลับไปประตูผี
ผีทะเล ฮาโลวีนช่วงหน้าค่ะ
ซีฟู้ด
ดีค่ะ
เจ้าไปในทุกด้านของชีวิต เจ้าพากิน เจ้าพาเที่ยว เจ้าพารวย เจ้า นานา